สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุคนว่าสิกินผู้เดียวแล้วครับ แต่ว่าเบิ่งทรงมันสิบ่แซ่บนะมื้อนี้เลยมากินนำพี่น้ำน้องสุขุสุคน มื้อเนี่ยข่อยสิพาซุมเจ้ามากินตำบักฮังเฮ้ยตำบักหึงฮู้ตำบักฮุงเฮ้ย
ถึกแล
ถึกแล้
้
ว
ว <chuckles>
5 บาท 10 บาทก็เอาเด้อพี่น้องนะ คนถือกล้องบ่ได้กินหรอกกินผู้เดียว แซ่บเบิ่งเบิ่งอันนี้เป็นแก้มข้างๆนะพี่น้อง มีหมึกนะ มีหัวกุ้งนะ แล้วก็มีแคบหมู มีปูอัดเนาะนะครับหมึกนี่เป็นหมึกลวกเด้อพี่น้องนะ นี่ มาแซ่บสินัวส่ำใดซูมใกล้ๆเบิ่งมาอื้อหือเอ๊ะสาวเลยตำบักหุ่งบ่ค่อยมีน้ำบ่คือตำแห้งแท้วะอื้อหือสุดยอดเลยพี่น้อง
แต่
นี่ปกตินี่สิมีในเรื่องบักกอกเนาะแต่ว่าหากข่อยบ่มักกินบักกอกบาดเนี่ยเอาขาดบ่ได้ครับพี่น้องนะมาพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นผักหยังก่อนเอากินจำมึงบรรยากาศบ้านข่อยพี่น้องก็สิมีเสียงเขาตัดไม้ตัดหยังนะเสียงนกฮ้องกินแม่มคำใหญ่ๆฮะ
ผัก เขาเอิ้นผักในมุ้ง ผักในมุ้ง
ผักในมุ้ง
ผักออร์แกนิกน่ะนะ <laughs>
อ๋อ <laughs> ผักในมุ้งเป็นวะ แซ่บพี่น้องหมึกลวกอย่าโทษข่อยเด้อว่าพาอยากอะจำปั๊บนะนะจำปั๊บม้วนให้กันด้วยเลยยัดสุดยอดแซ่บเลยน้องไปซื้อ30 บาทมันบ่หลากหลายป่ะเนี่ยเราจะไปหาซื้อมา30 บาท บาทนี่มันก็ได้แต่ตำบักหุ่งเนาะหมึกนี่ก็บ่กี่บาทมั้งเอาจำเป๊ะอีกด้วยจำปั๊บจำเป๊ะ
น้ำลายแตกเนอะ <laughs> คนไทยอ่ะ
น้ำแตกเลย เอ้ย น้ำลายแตก สุดยอดความฟิน ผู้เสียต่ำแล้วก็แล้ว จำเป๊ะ หยุม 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 ข่อยว่าหมึกมันเข้ากันดี ปูอัดบ่เท่าไหร่ หัวกุ้งก็โอเค เพราะมันทอดกรอบ หัวกุ้งเขาเอิ้นหัวกุ้งแบบกุ้ง
หัว
หัว
มัน
หัวมัน
เอาตูนผัดกะเพราแล้ว
เด้อ เอาตูนผัดกะเพรา
<laughs>
เอาหัวมันมาทอด
เอาหัวมาตากแห้งทอด
ประหยัดแน่พี่น้อง เอาโตไปผัดกะเพรา เอาหัวมาทอดกินได้อีก เอา จำจั่งซี้เลยพี่น้องเอ้ย
ผักกับผักออร์แกนิก
พ่วนเด้ ผักออร์แกนิก ผักในมุ้งเด้
ผักในมุ้ง
ผักธรรมชาติพี่น้อง ผักในมุ้ง แฮม
โบโลน่า
ฮะ
โบโลน่า
โบโลน่า ของแพงเลย แพงปะ
แพงอยู่ ซื้อมาจากโลตัสนะ
ซื้อมาจากโลตัสนะ
ป้ายเหลือง
ป้ายเหลือง โอ้ ไปซื้อตอนเขาลดราคา เนี่ย เมียข่อยเวลาไปซื้อของโลตัสมักไปตอนแลง เพราะว่า
ป้ายเหลือง
<laughs> เพราะว่าป้ายเหลืองมันหลาย ป้ายเหลืองของโลตัสก็คือมันลดราคา แต่ว่ามันหากินได้ เฮาก็ซื้อมา นะ บางสิ่งบางอย่างอะ บ่ต้องไปเอาสดเอาใหม่ก็ได้ ไปเจอป้ายเหลืองก็กินได้
กินได้ มันให้เวลาอยู่
ไปยามมื้อเช้า อาจจะถุงละ 20 ไปประมาณ 5 โมงแลงเหลือถุงละ 5 บาท โดนกว่านั้นเหลือถุงละ 3 บาท โลตัสอะ เด้อพี่น้องเด้อ ผักออร์แกนิก ผักบริสุทธิ์ ผักในมุ้ง มันบ่คันเซิงกันดอก แล้วก็เก็บมากินเล่นบ่
<laughs> ป้องกันแมลงศัตรูพืช ผักในมุงอะ ขายอยู่ไกลๆนี่
ขาย
บ่แพงหรอก ต้นละ 10 บาท
ต้นละ 10 บาท
ต้นละ 10 บาท
เอาละมั้ง เจ้ามากินนำข่อยได้ละมั้งเนี่ย
<laughs>
ฮะ
กินได้
จะคำ
เอาอีกจักคำ
เอา จะคำ เดี๋ยวคนไทยมัน <laughs>
พยาธิฮ้องนำแล้วนะ
พยาธิฮ้องนำ ไม่ มึงเว้าเรื่องพยาธิตอนกินอยู่ อื้อหือ อื้อหือ
โอ้ กินผู้เดียวอิ่มแล้วนั่นนะ
อิ่มเหรอ ข่อยบ่กินนำเจ้าเลยเด้ ข่อยอิ่มแล้ว ง่ายๆ บ่กี่บาทหรอก บางทีเฮาก็ต้องมีความหลากหลายในชีวิตแหน่ ค่าแต่ประหยัดอยู่มันก็บ่มีสีสันในชีวิต อ่ะ เจ้ามากิน ส่ำนี้ละ เอาเลยครับ คุยจนมุ่นไปแล้วนะ